วันนี้จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมห่อหมกที่บ้านนะคะ ห่อหมกปลากระพง เรานำปลากระพงมาหมักนะ หมักเสร็จเตรียมเครื่องทุกอย่างตีคนให้เข้ากันนะ เตรียมปลากระพง หมักใส่ชูรส รสดี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และมีใบยอโหระพา และนำกะทิ ไข่ แป้งนิดหน่อย พร้อมพริกแกงรสดีมาตีคนให้เข้ากัน และนำทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างมาไว้ในกะละมังนี้ มาคนให้เข้ากัน ก็ใช้กะทิ แล้วก็ไข่ไก่นะ คลิปเราอาจจะวนไปวนมาเนาะ งงไปหมดเลยคนนี้นะ ก็ไม่ค่อยจะเก่ง แต่อยากให้มีคนติดตาม อยากให้มีนาทีเพิ่มสักทีนะ เสียงอาจจะไม่ได้เพราะอะไรเลย เสร็จแล้วก็เริ่มมาใส่ซึ้งนึ่งแล้วนะ ตั้งไฟร้อนๆ เดือดจัดเลย แล้วก็ สักให้นึ่งจนสุกเนี่ย ปูใส่ซึ้ง งงไปหมดเลย คลิปทำไมตัดต่อไม่รู้เรื่องเลยเนาะ แล้วก็เสร็จ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ห่อหมกปลากระพงที่บ้านฉันเอง อร่อยนะทุกคน